สวัสดีครับวันนี้ในเกม Soul Land New World วันนี้เราก็จะมาดูการอัปเดตครบรอบ 1 ปีกันว่าทางเกมอัปเดตอะไรมาบ้างในส่วนของการครบรอบ 1 ปีนะ เราพาไปดูกันเลยว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างสำหรับวันนี้นะ ก็อย่างแรกเลยก็จะมีในส่วนของการล็อกอินนี่รางวัลเฉลิมฉลองนะก็จะเป็นการล็อกอิน 7 วันก็มีแจกถั่วทองนะที่เอาไว้ใช้ลดราคาพวกบัตรลดราคาต่างๆ แล้วก็ นี่มีนี่เลย อาหารวอลนัทใช่ไหมนี่ก็จะเป็นนี่เลยขี่แบบนี้เลยเป็นสัตว์ขี่ใหม่นะก็บอกเลยว่าก็ค่อนข้างเทพอีกแบบนะนี่นั่งตรงแบบแขนด้วย แล้วก็มีโปรไฟล์ใหม่ในส่วนของเฉลิมฉลองครบรอบนะนี่ตรงนี้ครบรอบ 1 ปีของทางตัวเกมนั่นเองนี่ก็จะมีกิจล็อกอินตรงนี้ 1 อัน แล้วก็จะมีในส่วนของนี่ขอบคุณเฉลิมฉลองตรงนี้นะ ก็จะเป็นมีร้านค้าเฉลิมฉลอง แล้วก็มี ของรางวัลพวกเซอร์ไพรส์พวกนี้ทำ quest เราต้องทำ quest ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยกล่องของขวัญเซอร์ไพรส์พวกเนี้ยลง dungeon ทีมแล้วก็ล่าสัตว์วิญญาณแล้วก็ ล่าสัตว์วิญญาณทีมล่าสัตว์วิญญาณแล้วก็เนี่ยมันจะได้ โทเค็นเนี่ย40ครับ40โทเค็นต่อวันนะ40เหรียญที่เอามาหมุนนะต่อวัน เหรียญเนี่ยเอามาทำอะไรเนี่ยก็จะเอามาหมุนในส่วนของนี่หลัวซันเท่าตรงนี้นะก็จะเป็นวงล้อสล็อตตรงนี้ ถ้าหมุนได้อะไรมันก็จะเราจะสามารถเลือกได้ภายในนี้4อย่างถ้าเราหมุนไปรอบนึงมันก็จะมีนี่พาหนะมอเตอร์ไซค์นะบอกเลยเป็นพาหนะที่ไวที่สุดในเกมละในส่วนของมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มีพระจันทร์มีคัมภีร์ EX เลือก นี้ไม่ค่อยจำเป็นแล้วนะเพราะมันไม่ใช่ระดับ UR เนาะ ทำไมไม่ถึงเป็น UR เพราะว่าปกติรอบก่อนมันก็เป็น UR นะในส่วนของคัมภีร์เนี้ยแต่ทำไมรอบนี้มันเป็นแบบ SR ธรรมดาก็งงเหมือนกันเขาใส่มาผิดหรือเปล่าเนี่ยจริงแล้วก็มีเพชร1,200แล้วก็มีที่รีการ์ด101นะนี่ก็ประมาณนี้ในส่วนของหลัวซันเท่านะถ้าใครสุ่มได้มอเตอร์ไซค์นี่บอกเลยว่าโคตรแรงมากเลยนะดีมากในส่วนของมอเตอร์ไซค์อันนี้ แล้วก็เรามาดูร้านค้าเฉลิมฉลองกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ก็อย่างแรกเลยก็มีการ์ดระดับ UR เลือกเองนะก็ถ้าให้ผมแนะนำในการเลือกก็คือแนะนำให้เลือกพวกการ์ดเทพมาก่อนนะว่าการ์ดเทพมันจะหายากกว่าพวกการ์ดแบบ UR Limited ธรรมดาก็แนะนำเลือกเป็นการ์ดเทพนะจะถังซานหรือว่าเซเลเซียก็ได้นะอินนี่มันหาได้จากทีมลบอยู่แล้วก็อาจจะข้ามไปก่อนก็ได้แนะนำให้ไม่ถังซานก็เซเลเซีย2การ์ดนี้นะเพราะว่าการ์ดเทพมันหายากกว่าการ์ดพวกปกติธรรมดา มาเรามาดูกล่องที่2กล่องที่2ก็จะเป็นกล่องสหายเลือกเองนะระดับ UR นั่นก็คือน่าจะมีสหาย Limited ทุกตัวเลยระดับ UR ทุกตัวเลยถ้าแนะนำถ้าใครยังไม่มีก็ถ้าอยากได้ damage ก็จะเป็นในส่วนของทางเฉินนะนี่ทางเฉินแล้วก็ถังซาน แล้วก็เสียวอู่ก็จะ3ตัวนี้ที่เพิ่ม damage ID ให้เราได้ค่อนข้างดีนี่3ตัวนี้นะทางเฉินถังซานแล้วก็เสียวอู่แต่ถ้าใครไม่มีอาอินก็แนะนำอาอินก็ได้เพราะว่าเป็นตัวฮิวที่ไปได้กับเราทุกที่เลยในส่วนของพวกดันแดนลับหรือว่าดันต่างๆที่สามารถ พาสหายไปได้1ตัวที่ตามหลังนะเพราะว่าอินมันจะ เป็นตัวละคร buff ที่ดีเหมือนกันในส่วนของ สาย heal มาแทนหลงหลงอะไรเงี้ยแบบตีหุ่นอะไรพวกเนี้ยมันก็จะ boost damage ให้เราได้ดีกว่าหลงหลงเพราะว่า buff มันค่อนข้างดีกว่าหลงหลง ไอเทมต่อมานะก็จะเป็นภายในก็จะเป็นภายในไม่เลือกเองด้วยนะก็เป็นสุ่มโอ้โหแบบครบรอบ1ปีก็แบบ แจกน่าจะแจกแบบเลือกเองมาให้หน่อยนะก็แบบอ๋อต้องสุ่มกันอีกแล้วในส่วนของภายในนะถ้าใครสุ่มไม่ได้ของที่ต้องการก็คือแย่เลยสุ่มได้ของแบบสีฟ้าสีแบบ สีฟ้าสีเหลืองอะไรเงี้ยของแท้งหรือแบบของสายควบคุมก็แย่เลยในส่วนของตรงนี้ แล้วก็มีสมุนไพรเลือกเองนะส่วนตรงนี้มีดอกขี้เขียวด้วยถ้าใคร มี ยังไม่อัพ skill ยังไม่ครบก็นี่ดอกขี้เขียวเลย ก็จะประมาณนี้นะที่เหลือก็จะเป็นพวกทองพวกแบบ ดอกไม้ปกติแล้วก็พวกจิตอาวุธแบบของทั่วไปที่มาทุกกิจอยู่แล้วในส่วนของพวกนี้ก็จะประมาณนี้ไฮไลท์ก็จะเป็น2อย่างนี่แหละกล่องการ์ดเลือกเองแล้วก็กล่องสายเลือกเองนี่แหละก็อย่าลืมมา แลกกันด้วยในส่วนของนี้แนะนำให้แลกก่อนเลยเพราะว่าเป็นของที่ดีมากในส่วนของรอบนี้ แล้วก็มันจะมีอัปเดตมาก็คือบูชาทะเลใช่ไหมบูชาทะเลรอบนี้นะก็บอกเลยว่าเดี๋ยว กองทุนครบเดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มให้ดูกันแล้วกันนะว่ากองทุนมันต้อง login ครบ5วันถึงจะปลดล็อกกองทุนทั้งหมดนะก็คือมาเป็นวันก็ไม่สามารถแบบสุ่มได้วันแรกเลยก็อาจจะต้องรอ5วันนะเดี๋ยวก็จะมาสุ่มให้ดูกัน กองทุนรอบนี้ก็จะมีนี่นะชุดแต่งงานมาด้วยในส่วนของตรงนี้กล่อง75นี่75ก็จะมี พวกมีชุดแต่งงานมาให้ละ เพราะว่าเปิดตัวตอนแรกชุดนี้มันประมาณ300ไข่มุกเลยนะตอนนี้ก็มาให้แลก75แล้วก็อย่าลืมไปแลกกันด้วยเพราะว่าดีมากในส่วนของชุดนี้เพราะว่าบวกพลังโจมตี 3% ด้วยชุดนี้จะไม่ผิดไม่ 3% ก็ 1.6% นะจะไม่ผิดในส่วนของชุดนี้ก็อย่าลืมไปแลกกันด้วยถ้าใครแบบ อยากได้แฟชั่นหรือเป็นชอบแบบสายแฟชั่นอยู่แล้วก็อย่าพลาดชุดนี้ โอเคแล้วก็จะมีในส่วนของการ์ดเฉินซินอัปเดตมาแล้วนะนี่การ์ดเฉินซินก็คือนี่เลยมาแล้วเจ้ากระบี่เจ็ดสังหารเฉินซินนะ เฉินซินนี่ผมก็จะเก็บไว้เปิดตอนวงล้อนะเพราะว่ามันจะได้ quest ในส่วนของแบบอันนั้นด้วยที่มันแบบ stack ในส่วนของของรางวัลที่แบบสุ่มแบบได้เศษมาเท่าไหร่มันก็จะแบบได้ของตามแบบนั้นนะเพื่อจะเอาธีมในส่วนของการสุ่มแบบ รางวัล step up ของไอ้ปี่ปี่ตงอะรางวัลต้นไม้ทะเลใจตรงนั้นนะใช่ถ้าแบบเอาเราเก็บพวกเนี้ยไว้เปิดตอนวงล้อมามันก็จะนับเศษที่เราแบบได้มาด้วยเข้าใจไหมมันก็จะแบบ ได้เศษแบบรวมง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่เปิดรอแบบกิจวงล้อมาก่อนเพราะว่าตู้อยู่ตั้ง25วันเลยนะไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้นะในส่วนของตรงนี้ แล้วก็มีตรง season อัปเดตมาใหม่ก็นี่เลย ก็จะเป็น ล่าสัตว์สำนักเปิดมาแล้ว1รอบ แล้วก็จะเป็นภารกิจสำนักไม่ใช่ตรงนี้ เอ๊ะก็ถูกแล้วภารกิจสำนักใช่ตรงนี้แล้วก็มีเป็นในส่วนของรุ่งอรุณศักดิ์สิทธิ์นะก็มีกล่องเลือกการ์ดเห็นไหมมาเหมือนเดิมกล่องเลือกการ์ดบอกเลยว่าอย่าลืมไปทำเขาด้วยนะก็ไปตีพวกล่าสัตว์สำนักพวกนี้ให้ครบตาม quest ก็จะได้แต้มหรือว่ารางวัลมา ก็จะได้แต้มในส่วนของการเลือกการ์ดมาทุกคนก็อย่าลืมไปทำกันด้วยในส่วนของตรงนี้นะแล้วก็มีกิจกรรมมาแล้ววิ่งเลยเจ้าสัตว์วิญญาณก็มาอีกแล้วนะก็ทุกคนก็เอาเหรียญมาโหวตพวก น้องสัตว์กันด้วยว่าตัวไหนจะเข้าเส้นชัยนะก็เป็นกิจกรรมที่มีมานานแล้วในส่วนของตรงนี้นะก็อย่าลืมไปทำกันด้วยในส่วนของวิ่งแข่งสัตว์วิญญาณตรงนี้ แล้วก็มีอะไรอีกนะขอดูก่อนก็น่าจะประมาณนี้นะในส่วนของการอัปเดตมาวันนี้นะทุกคนก็อย่าลืมไปทำกันด้วยก็จะมีการ์ดมีแบบรางวัลต่างๆก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะเดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มอันนี้ก็ให้ดูแล้วกันก่อนแบบปิดคลิปมาพวกโหลสันเท่าตัวเนี้ยมา44อันดูดิเช็คดวงกันหน่อยว่าวันนี้เราจะได้อะไรดีๆไหม ปั๊บโอ้โหเกลือมากอันนี้ นี่เราก็สุ่มไปเรื่อยๆนะตรงนี้ถ้าแบบออกรางวัลใหญ่ก็ถือว่าดวงดีมากนะส่วนของตรงนี้ผมเคยได้พระจันทร์ด้วยนะตรงนี้ก็มันก็มีรางวัลใหญ่อยู่จริงแต่ต้องใช้ดวงนิดนึงในส่วนของสล็อตตรงนี้ บอกเลยว่า มันก็ไม่ได้ง่ายๆเหมือนกันตอนนั้นก็ฟุกได้ได้ไงก็ไม่รู้ในส่วนของพระจันทร์นะได้มา2อันด้วยใช่เลยหรอก แบบฟุกจัดเลยตอนนั้นอ่ะ โหไม่ได้เลยผ่านมาครึ่งทางแล้ว ยังไม่ได้เลยเป็นชิ้นเป็นอันเลย ขอรางวัลอะไรก็ได้5แถวนี้สักอันได้ไหมที่ไม่ใช่คัมภีร์ EX อ่ะ อุ๊ยมาจริงโอเคได้ที่รี100อัน โอเคเลยไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ มาอีกหรือเปล่า โอเคเราได้ที่รีการ์ดเราจะเก็บไว้รีการ์ดเฉินซินแล้วกันตอนแบบ ไปปลายเดือนอะไรเงี้ยโอเคก็หมดไปแล้วเนี่ย วันนี้เราสุ่มได้44ก็ได้มา66ตั๋วเองนะก็ยังไม่พอแลกก็อาจจะต้องอีก 2-3 วันก็จะสามารถแลกกล่องพวกนี้ได้นะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ก็มาอัปเดตกิจกรรมคร่าวๆให้ดูกันว่ามีอัปเดตอะไรบ้างในส่วนของวันนี้ครบรอบ1ปีอะไรเงี้ยก็มาดูอัปเดตคร่าวๆกันให้ดูเดี๋ยว อีกประมาณ5วันหรือ4วันนี่แหละก็จะมาสุ่มบูชาทะเลให้ดูกันว่าจะแบบเกลือแค่ไหนในส่วนของบูชาทะเลรอบนี้นะก็ไม่พลาดอยู่แล้วบูชาทะเลเราก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมอธิบายหรือว่าพูดอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย